ในคืนเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มนักเดินป่าชาวโซเวียต เก้า คน ได้ออกเดินทางสู่เทือกเขาอูราล เส้นทางที่ปกคลุมด้วยหิมะหนาทึบ และความหนาวเย็นที่กัดลึกเข้าไปถึงกระดูก พวกเขาไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นและความหวัง แต่ความงดงามของภูเขากลับซ่อนความลึกลับที่น่ากลัวไว้ ลมหนาวพัดแรงและเสียงหิมะแตกตัวบนพื้นราวกับเป็นเสียงเตือนภัย บางครั้งพวกเขารู้สึกเหมือนมีสายตาแอบมองพวกเขาจากความมืด เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ กลุ่มนักเดินป่าถูกพบในสภาพที่น่าสะพรึงกลัว บางคนไม่มีเสื้อผ้า บางคนมีบาดแผลที่รุนแรง ราวกับถูกแรงมหาศาลกระแทก และบางคนมีอาการบาดเจ็บที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดจากอุบัติเหตุธรรมดา การค้นพบเหล่านี้ทำให้ผู้คนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แผ่นโน้ตและภาพถ่ายของพวกเขาก็ยิ่งสร้างความสับสน ภาพบางภาพแสดงรอยยิ้มและความสุข แต่บางภาพกลับแฝงไปด้วยความกลัวและความตึงเครียด ราวกับพวกเขารู้ว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังคุกคามพวกเขา ทุกก้าวที่พวกเขาเดินเข้าไปในหิมะ เหมือนเข้าไปใกล้ความตายทีละน้อย และคำถามที่ไม่มีใครสามารถตอบได้คือ ใครหรืออะไรอยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมครั้งนี้ การสืบสวนพบสิ่งที่เหนือความคาดหมาย บางคนมีระดับรังสีสูงผิดปกติในร่างกาย บางคนมีอาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ และบางคนถูกพบในสภาพที่อธิบายไม่ได้ อุปกรณ์และเต็นท์ของพวกเขาถูกทิ้ง ราวกับว่ามีแรงลึกลับเข้ามาควบคุมเหตุการณ์ ไม่มีรอยเท้าของมนุษย์คนอื่นที่จะอธิบายได้ สิ่งนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่า เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ทฤษฎีต่างๆถูกยกขึ้นมา ตั้งแต่การโจมตีของสัตว์ร้าย การทดสอบอาวุธลับของทหาร ไปจนถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ไม่ว่าใครจะพยายามหาคำตอบเพียงใด ก็ไม่มีใครสามารถไขปริศนาได้ บางคนเชื่อว่า เทือกเขาอูราลเป็นดั่งกับดักที่มีชีวิต สิ่งที่พวกเขาเผชิญไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการเรียกหาให้มนุษย์ได้เรียนรู้ความกลัว และแม้ว่าจะผ่านมาแล้วกว่าครึ่งศตวรรษ ปริศนานี้ยังคงดำรงอยู่ รอคอยให้ผู้กล้าเข้ามาเผชิญหน้าอีกครั้ง